บอกกับตัวเองว่า ฉันชอบคนที่ดูแลสุขภาพ เราจะเอาคนที่ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ มีร่างกายที่แข็งแรง รักตัวเอง กินอาหารที่เป็นประโยชน์ เห็นภาพไหม นี่คือสิ่งที่เราจะต้องโฟกัส โฟกัสไปเลยกับคนที่เราอยากได้ เราจะเอาคนที่เราชอบ คนที่เขาหาเงินเก่ง เอาเงินมาให้เรา แล้วก็รักเรา รักเดียวใจเดียว ครอบครัวเขาก็รักเราด้วยอะไรเงี้ย เห็นภาพไหม นั่นแหละคือการอธิษฐาน ความรู้สึกดีเกิดขึ้นตั้งแต่เราพูด เกิดขึ้นตั้งแต่เราคิด ก็คือกฎแรงดึงดูด ก็คือการอธิษฐานที่จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาเรา ต่างกันนะคะ เมื่อก่อนก็คือเราไม่รู้ไง เราก็คิดแบบจะไม่เอาคนกินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ จะไม่เอาคนกินเหล้าดูดบุหรี่ ก็คือเห็นภาพเลย เอาคนกินเหล้าคนดูดบุหรี่ จะไม่อยู่ก่อนแต่ง ก็ดึงดูดมาเลย อยู่ก่อนแต่ง เห็นภาพ จะไม่อยู่ก่อนแต่ง เห็นภาพอะไร เห็นภาพอยู่ก่อนแต่ง เนี่ยค่ะ คือกฎธรรมชาติ การอธิษฐานโดยที่เราไม่รู้ตัว เราจะดึงดูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในชีวิต ถ้าเราไม่รู้ว่าเคล็ดลับการใช้ถ้อยคำหรือพลังของการจินตนาการ พลังของความรู้สึกจะดึงดูดในสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรารู้สึกเข้ามา มันเป็นเรื่องเดียวกันกับการอธิษฐาน ก็ยังไม่ต้องเชื่อ 100% แค่ลองไปสังเกตชีวิตของเราดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่นัชชามาแชร์ ขออวยพรให้ทุกคนใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข ดึงดูดคู่ชีวิตที่เราปรารถนาเข้ามาในชีวิตนะคะ ให้ได้คนที่เราต้องการ รักเดียวใจเดียว สร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยกันค่ะ